แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kae Kae Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ นี่นะคะ ลูกชิ้นปลากรายผัดฉ่านะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ กินได้กินดีอร่อยๆนะคะ มาค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เราก็จะขอใส่มะเขือเปราะสัก สี่ห้า ลูกนะคะ นี่นะคะ หั่นมะเขือเปราะอวบๆใหญ่ๆเลยค่ะ ขาวๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าสี่นะคะ นี่นะคะ มะเขือเปราะอร่อยๆค่ะ <laughs> นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ พร้อมแล้วนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีกระชายซอยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยพริกผัดฉ่านะคะ พริกแกง แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ฉีกเป็นเสี้ยวๆนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกพริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็พริกเหลืองแดงนะคะ นี่นะคะ ตามด้วยมะเขือที่เราหั่นไว้นะคะ สี่ห้าลูกนะคะ แล้วก็นี่นางเอกของงานนะคะ <laughs> ลูกชิ้นปลากรายนะคะ พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ เพื่อนๆ ทำตามขั้นตอนเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงพริกผัดฉ่านะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หอมเลยค่ะ ผัดพริกนะคะ ผัดพริกให้หอมๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอส เขาเรียกอะไรนะ ซอสน้ำมันหอยสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมๆนะคะ นี่นะคะ โอ้ย สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ผัดโคเรโคเรนะคะ ให้พริกมันสุกนะคะ พอพริกมันสุกโดนน้ำมันโดนความร้อนเนี่ย จะหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระชายลงไปผัดเลยนะคะ เพราะกระชายอ่ะ มันต้องใช้เวลาผัดนิดนึงให้มันนิ่มๆหน่อยนะคะ และในตอนนี้นะคะ บ้าน Kae Kae Channel นะคะ ก็จะทำการลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะคะ หากเพื่อนๆว่างแวะเวียนมาส่งกำลังใจบ้าน Kae Kae Channel กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ และจะกลับไปหาแน่นอนเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ เราก็จะพอแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลูกชิ้นปลากรายนี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ซื้อสำเร็จมาหนึ่ง หนึ่งถุงนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ลูกชิ้นปลากรายอันนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็โคเรโคเรผัดให้เข้ากันนะคะ อืม <laughs> น้ำลายไหล พูดไปก็ โอ้ย หอมฉุนมากๆเลย <laughs> พูดไปก็หิวไปนะคะ นี่นะคะ ผัดโคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาดูสรรพคุณของกระชายนะคะ กระชายเนี่ยค่ะ กินดีมีประโยชน์นะคะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะคะ แล้วก็จะแก้วิงเวียนศีรษะแน่นหน้าอก บำรุงร่างกาย เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศนะคะ <laughs> บำบัดโรคนกเขาไม่ขันด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ <laughs> ลองหากินกันได้เลยนะคะ มีไหมคะท่านใดที่กลัวว่านกเขาจะไม่ขันนะคะ หากระชายมากินกันเลยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เข้าตลาดบุกหากระชายกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผงปรุงรสกันเลยนะคะ นี่นะคะ ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสนะคะ เพิ่มความนัวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ รสชาติของผัดนี้ก็จะเผ็ดเค็มหวานนี่นะคะ จะออกรสชาติประมาณนี้นะคะ โคเรโคเรคนให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้มันเข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเมนูนี้นะคะ ลูกชิ้นปลากรายผัดฉ่านะคะ หากินหาทำกันได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันสักนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติตามที่เราต้องการไหมนะคะ อืม น่ากินมากๆเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ เค็มเผ็ดหวานเหมือนเดิมนะคะ ปะแรมปะแรมนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่มะเขือเปราะนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นี่นะคะ <laughs> ไส้จะดำแล้ว <laughs> นี่นะคะ เราก็ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เปิดไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดมะเขือให้มันโคเรโคเรเข้ากันนะคะ ให้มันน้ำแกงน้ำผัดพริกเนี่ยเข้าไปในมะเขือนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะใครสนใจก็ลองทำกินกันได้นะคะสำหรับบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากพูดจาไม่ไพเราะไม่สุภาพนะคะ ผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ผัดพริกมาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพอแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาขอใส่พริกไทยอ่อนนะคะ พริกไทยอ่อนเนี่ยก็กินดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะคะ ได้หลายๆอย่างเลยนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เพื่อนๆลองหาชมกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ใบ มะกรูด พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกเหลืองแดงนะคะ นี่นะคะ ลงไปผัดโคเรโคเร โอ้ยหอมน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูลูกชิ้นปลากรายผัดฉ่านะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ น่ากินจริงๆค่ะ เพื่อนๆรอกันได้เลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย สุดแสนจะอร่อยเลยค่ะ กระชายก็กินดีมีประโยชน์นะคะ มะเขือเปราะก็กินดีมีประโยชน์ มีสรรพคุณทางอาหารมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ย เห็นแล้วอยากกินเลยค่ะ ลูกชิ้นหอมๆ เด้งๆ เนี่ยนะคะ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ โอ้ย หก หกไปนอกจาน <laughs> นี่นะคะ จานมันเล็กไปหน่อยหรือว่ายังไง หรือว่าเราใส่ไม่ดี <laughs> มาค่ะ มาค่ะ โอ้ย หาทางใส่ไม่ได้เลย ดูสิคะ กลิ้งกลิ้ง <laughs> กลิ้งกลิ้ง <laughs> นี่นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้าน Kae Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ เป็นลูกชิ้นปลากรายผัดฉ่านะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปพรีเมียร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้าน Kae Channel เสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ